สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะกับแนวทางหวย วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยไทยของวันที่ ยี่สิบ นะคะ แอดคอขอสรุปให้ก่อนเนาะ สรุปของวันที่ สิบเก้า ให้ก่อนนะคะ ให้ไปที่ หกเก้า นะคะ ก็เข้าสองนอยค่ะ นอยกิจแล้วก็นอย วี ไอ พี ค่ะ ตายนอยพี่กับนอยปกค่ะ ช่วงนี้ตัวรูดของแอดตายสนิทเลยค่ะ ทุกคนไม่รู้เป็นอะไรทั้งๆที่ทำสูตรเดิมนะคะ อาจจะเป็นที่แอดจับตัว จับตัววิ่งลูดผิดค่ะ ตัววิ่งลูดนะคะ บางทีแอดเอาเห็นไหมแอดเอาสี่เจ็ดมาเป็นตัวประกบค่ะทุกคน ถ้าแอดเอาสี่ขึ้นก็ได้ตั้งสามนอยแล้วเนาะ สามนอยสี่เด้งเลยค่ะ ถ้าเอาสี่ขึ้นนะคะ สี่หกหรือสี่เก้าอย่างนี้ขึ้นค่ะ แต่แอดเลือกมาเป็นตัวประกบนะคะ ดับอนาถเลยค่ะ ช่วงนี้ตัวที่เลือกมาเป็นตัวประกบเด่นมากค่ะ แอดก็เอาตัวเด่นขึ้นนะทุกคน แต่พอเอาขึ้นแล้วมันไปหวยอื่นมากกว่าค่ะ ไปหวยอื่นนะคะ ทำไม่ดีโทษปีโทษกองเขาบอก เราก็เข้าตัวเจาะไปเนาะหกสี่กับสองเก้าค่ะ วิ่งสองเม็ดเดียวให้ไปที่รอบปกนะคะ ให้ไปที่รอบปกแต่ดันมารอบ วี ไอ พี เมื่อวานก็ให้ไปที่รอบปกก็มารอบพิเศษค่ะ ก็ลองพิจารณากันดูนะทุกคนไม่ตรงปกเลยสักรอบนะคะ แต่ก็ฟันสองเก้าไปนะคะ ก็โอ้เต็มเต็มทุกคนเอ้ย ก็ พอได้ค่าปลาทูกันนะคะ พอได้ค่าปลาทูกัน ไอที่วงกลมที่ได้นี่มีจะได้หวยอื่นทั้งนั้นเลยค่ะ สามตัวนะคะ ไม่เข้าฮานอยเราเลยเนาะ ฮานอยดันเราดันไปเอาสูตรทั้งวันมาออกหมดเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สาม สี่ นะคะ ที่แรกแอดนึกว่ามี ห้า สาม สี่ เขียนให้นะคะ เพราะว่าส่วนมากแอดจะติดเรียงไว้ให้ตลอดนะคะ แต่ว่าดันเป็น เจ็ด แปด เก้า เป็น ศูนย์ หนึ่ง เก้า อย่างเงี้ยเนาะ เป็นตัวแต้มสูงทั้งนั้นเลยค่ะ พรุ่งนี้ก็ สี่ ห้า หก อ้อ มันออก สาม สี่ ห้า ใช่ไหม แอดมี สี่ ห้า หก ให้นะคะ ตัวนี้แต่ตารางนู้นมีแตกตั้งสอง ตารางเล่นทั้งวันแตกสามตัวไปสองนอยเลยค่ะ นอยกิจนอยพินะคะ ให้ตารางผิดสูตรหรือเปล่าเนาะแอด สงสัยจะให้ตารางผิดสูตรจริงๆล่ะค่ะ ทำตารางหวยนี้ดันไปออกหวยนู้น ทำตารางหวยนู้นดันออกหวยนี้ โอ้ ไม่เคยตรงปกเลยค่ะทุกคนก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ใครที่หยิบจับสามตัวนะคะ ชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูค่ะทุกคน ชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางฮานอยของวันที่สิบเก้าเนาะเราก็มาสรุปกันค่ะในตารางเข้าแค่แปดศูนย์นะคะ สามตัวไม่แตกนะคะ ใครที่ จับตามองค่ะ จับตามองเลยตารางของนอยวันที่สิบเก้านะคะ มีโอกาสออกสูงเลยค่ะของวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ เราไปฮานอยของวันที่ยี่สิบกันเลยนะคะ ฮานอยของวันที่ยี่สิบเนาะ ว่าจะเขียนสามตัวน้อยแล้วนะทุกคนปากกามันรื่นปื๊ดรื่นปื๊ดไปอีกแล้วค่ะ รีบอัดก่อนไก่ตื่นนะคะเดี๋ยวจะอัด เดี๋ยวจะอัดเลขดับบนล่างแล้วก็เลขดับบนเลขดับล่างนะคะยังไม่ได้อัดเลยค่ะ อัดต่อจากคลิปฮานอยนี่แหละค่ะ กลัวไก่ตื่นก่อนค่ะเมื่อวานอัดไปแล้วนะคะทุกคนแอดไม่แอดว่าจะแอดตั้งใจจะลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะอัดไปแล้วค่ะพอมาฟังมีแต่เสียงไก่ทุกคนไม่มีเสียงแอดเลยค่ะแอดไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยนะคะ ก็เลยว่าวันนี้รีบตื่นขึ้นมานะคะแต่คงไม่ทันแล้วค่ะเหมือนไก่หลังบ้านเริ่มขันแล้วดูท่านะคะ เอาก็พิจารณากันดูนะคะทุกคน วิ่งลูดนะคะวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนหกห้านะคะวิ่งลูดแอดให้ไปที่ห้าสี่ค่ะจับคู่ให้ไปที่ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าห้านะคะสี่แปด สี่เจ็ด สี่สี่นะคะ ในตารางนะคะมีหกสองห้าค่ะสี่สามหนึ่ง หกสองห้า สี่สามหนึ่งนะคะอู้ลมเข้ามา อู้เย็นจังเลยทุกคนเอ้ย รอบปกนะคะรอบปก ก็ให้ไปที่ห้านะคะห้าเม็ดเดียวนะคะฟันไปที่ห้าเจ็ดค่ะแต่ไม่รู้จะไปออกหวยไหนนะคะไม่รู้จะมาตรงปกหรือเปล่าทุกคนก็ลองพิจารณากันดูนะคะใครที่ชอบเลขวิ่งเม็ดเดียวเนาะเลขวิ่งเม็ดเดียว วันนี้มาตรงกันกับไอ้นี่เลยค่ะมาตรงกันกับ วิ่งลูดของฮานอยเลยค่ะ ในตารางนะคะมีหกสี่ห้า หกสี่สาม หกสองห้า หกสองสามนะคะสี่สองห้า สี่สองสาม สี่สี่ห้า สี่สี่สามนะคะจับคู่ให้ไปที่ อ้าวให้หมดไปหมดแล้วนะคะแอดก็สอนวิธีนะคะก็นี่เลยนะคะสองตัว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 สามอันนี้ก็เป็นตัว หน้านะคะวิธีตัดเล่นสองตัวเนาะเผื่อใครอยากตัดเล่นในตารางนะคะโอ้แอดขอเวลานอกแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา ขออภัยทุกท่านนะคะ ขออภัยไปหยิบผ้าห่มมาค่ะหนาว แอดมาอัดคลิปนอกห้องนะคะ อัดคลิปนอกห้อง เอาแล้วค่ะ นี่ก็ สามตัวนะคะ เผื่อใครชอบนะคะ สามตัวเผื่อใครชอบนะคะ ก็ลองหยิบจับไปดูค่ะ เจ็ดหนึ่งห้านี่เป็นตัวที่แอด เน้นพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าไม่รู้จะไปออกหวยไหนนะคะ มัน เจ็ดหนึ่งห้านะคะ ก็ไม่รู้จะมาไหมนะคะ ชอบส่วนตัวก็เลยวงไว้ค่ะ เพราะว่า ทำไปตรงไหนก็ได้แต่เจ็ดหนึ่งห้าค่ะ ก็เลยให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพิจารณากันดูก็วงกลมไว้ให้นะคะ ถ้ามาก็คงได้เฮกันแหละค่ะ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยนะคะ ลองพิจารณากันดูนะคะ แอดก็เป็นแค่คนชอบเนาะ ชอบเล่นก็เอามาแบ่งปันค่ะทุกคน ก็แบ่งปันฟรีค่ะ ก็เข้ามารับชมรับฟังในช่อง YouTube ได้เลยค่ะ แอดไม่มี ไม่มีกลุ่มเนาะ ก็ลองพิจารณากันดูค่ะ ใครชอบแบบไหนหยิบจับแบบไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นรวมๆนะคะ ไม่ได้ระบุไม่ได้เจาะจงให้นะคะ ก็ไปแบบเดียวกันนี่แหละค่ะ ก็แล้วแต่ใครจะจับทางได้เท่านั้นแหละค่ะ ทุกคนแล้วแต่ใครจะไปได้นะคะ บางท่านก็บอกไม่เห็นมีในนี้เลย แอดก็จับเอาทุกคนคนทำสูตรสูตรอะเนาะมันก็มีหลายวิธีหลายหนทางที่จะทำให้ตัวเอง ไม่เสียค่ะ ก็ส่วนมากก็ไปด้วยกันหมดนี่ละค่ะ ช่วงนี้ก็ตัววิ่งลูดตายเลยค่ะ ส่วนมากแอดจะไม่วิ่งลูดแล้วนะคะ ช่วงนี้แอดจะไปตัวเน้นหนักแล้วก็ไปสามตัวมากกว่านะคะ แล้วก็วิ่งมากกว่าค่ะ เพราะว่าตัววิ่งลูดตายเสียดายตังค่ะ เสียดายตังนะคะ เอามาเพิ่มสามตัวดีกว่า เปอร์เซ็นต์ถูกเยอะกว่าค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกเนาะ เสียงเบาไปไหมเนาะ ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel เฮงๆรวยๆ ปังๆ กันทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ